พระอธิการคนึงอภัสโรเจ้าวาดวัดตะกดบ้านโพน้ำตัด พร้อมด้วยคณะสงฆ์และ บรรดาญาติพี่น้องชาวบ้านโพน้ำตัด ก็ได้ยินดีต้อนรับ คณะผู้มีจิตอันเป็นกุศล ได้น้อมนำ พระปฏิมากรหรือพระพุทธรูป มาน้อมนำถวาย ผู้ที่เป็นเจ้าวาดนั้นน่ะ ท่านก็มีความประสงค์จะประดิษฐานอยู่ใต้ ต้นโพ ต้นโพนั้นก็อยู่ตรง ติดกับศาลาการประเรียน ซึ่งทาง เจ้าวาดนั้นท่านก็ได้บอกกล่าวกับบรรดาญาติโยม มาหลายวันพระด้วยกันดังนั้น วันนี้วันนั้นก็ มาถึงแล้ว พี่น้องของเรา ก็จะได้มาร่วมด้วย และก็มาสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ตนเอง นะครับ ดังนั้นเวลาก็ใกล้จะ ถึงเวลาแล้ว ตรงนี้ จะได้ช่วยกันดูแลประคับประคอง ทำได้พอสมควรไม่เกินไม่เลยนะครับ บางท่านก็งานเยอะ ไร่นาฝาทาง บางท่านก็ภารกิจแต่หากว่าท่านเจ้าอาวาสนั่นแหละจะหนัก ไปทางเจ้าภาพผู้ที่น้อมนำมา ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยครับเรียนเชิญครับ พี่น้องประนมมือขึ้นนะครับ ขังนะมา มิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรา
อาสมโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สาวก สังโฆ สา มีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาติ ทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย หังขินาตาลังปุญญาเก ตังโลกัสสา ติ ภาหุงสหัสสมาปินิ นิสสาวุ นาทิธรรมวิธินาจิตวะมุนินโท ตันเต จะสาภวตุเต ชยมังคารานิมาลาติเลกมพิโย จิตาสัพพราติงโค รัมปนารวกมะกมะทัตยาคังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเต ชยมังคารานินาลาคิริงขชวรังอธิมัตตภูตังภ วัตถิจากรรมสนิวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเต จะสาภวตุเต ชยมังคารานิ โอกิ อาคาตามติ หตังพุทธทังวิโพ ทังมาเห ติงปุ ต วิสุทธิชุตินิติคตาภิธานังญาณาคเท นะวิ นาจิตวามุนิโท ตันเต ชะสาภวตุเต ชยมังคลานิเอ ตาปิพุทธชย นังกาย กัมมังวาจา กัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโน กัมมังปณิทิเต ปะทักขินา ปะทักขินานิกัตตวา